สวัสดีครับ วันนี้ร้านเพนกวินก็จะมาแกะกล่องนะครับ รุ่น Xiaomi Mi 10 Pro นะครับผมครับจะมาแกะกล่องแล้วก็จะมาลง Playstore ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็คือตัวนี้มันก็จะลง Playstore ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันทำยังไงและในกล่องมันมีอะไรนะครับ นี่เลยMi 10 Pro นะครับผมตัวนี้ตัว Pro 5G นะครับผม สามารถใช้ 5G ในไทยได้แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ของ True ก็คือใช้ได้เลยนะครับ ของตัวที่เราจะจำหน่ายจะเป็นตัว 2 ซิมนะครับ เป็น ROM China นะครับผมจะมีGoogle Service ฝังมาแล้วนะครับผมครับอ่ะหลังจากเรา แกะกล่องมาเสร็จปุ๊บนะครับผมฮะอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องก่อน ครับผม นี่เลย ครับ นี่อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวขอบออกทองทองหน่อยนะครับผมครับ สวยงามมากนะครับผมวัสดุดีมาก แล้วก็กล้องถือว่าดีมากๆนะครับผมฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดู ในกล่องกันก่อนนะครับผมฮะ นี่ในกล่องก็จะมีที่ชาร์จนะครับผมครับ ตัวหัวชาร์จ เพื่อนๆก็จะถามมากันเยอะนะครับว่าตัวหัวชาร์จเนี่ย เป็นขนาด จ่ายไฟเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมเราจะเอาให้ดู นี่ฮะ นี่เลย ชึบ จะเป็นขนาดแบบ 65 วัตต์นะครับ 65 วัตต์นี่ก็ถือว่าชาร์จเร็วแรงมากนะครับ ตัวนี้ก็ยังรองรับตัว wireless charge อยู่นะครับผม รองรับ wireless charge ได้เลยนะฮะ ครับ แล้วก็ข้างในกล่องก็จะมีนะครับผมตัว dongle นะครับผม dongle ให้นะครับตัว เขาเรียกว่าตัว Type C to 3ตัวแจ็ค3.5 นะครับเอาไว้ต่อหูฟัง แล้วก็มีเคสให้มีเข็มจิ้มซิมให้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีหูฟังมาให้นะ ตัว Xiaomi จะไม่มีหูฟังมาให้นะครับผม อ่ะมาเลยแล้วก็จะมาเปิดตัวเครื่องกันดูนะครับผมฮะ นี่เลย นี่ ถือว่าวัสดุทำออกมาดีมากครับ จอโค้งนิดๆนะครับ ผมแทบไม่โค้งเลยนะครับ แบบจะมนมนนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าใช้งานสะดวกนะครับผม อันนี้ก็คือผมเซตตั้งค่ามาก่อนแล้วนะครับผมก็ผมเซตเป็นตัว อันนี้จะเป็นตัวเมนูภาษา อังกฤษนะครับผมฮะ เมนูภาษาอังกฤษก็ยังไม่มีเมนูไทยนะครับลองใช้หน้านะครับผมก็เดี๋ยวเราต่อ Wi-Fi ก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อ Wi-Fi แป๊บนึง โอเค เราต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับผม วิธีการลง ตัว Play Store นะครับ ง่ายๆเลยครับ เข้าไปที่ Get App นะครับผม เข้าไปที่ Get นะครับ ก็ จะมาพบหน้าต่างนี้ แล้วก็กดปิดโฆษณาไป แล้วก็ เราก็มา search คำว่า Google นะครับผม ใช้คำว่า Play Store แล้วกันนะครับ Play Store Play Store แล้วก็ search ไปเลย แล้วกดช่องค้นหา นะครับผม <coughs> นี่ แล้วก็ไล่หานะครับ เลื่อนหา แล้วก็แค่เลื่อนเลื่อนหา ชืบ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  นี่ มาที่คำว่านี่ครับ Play Store Play Store นะครับผม อันนี้ Play Store แล้วเพียงแค่กดอัปเดตนะครับผม กดอัปเดต ก็ดาวน์โหลด now ไปเลยครับผม ครับ ส่วนใหญ่ลองจริงก็จะถามว่าดาวน์โหลดใช้แบบ ใช้เน็ตมือถือไหมหรือใช้ Wi-Fi ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ โหลดเสร็จปุ๊บ กำลัง install ก็กด Open ครับผมชึบ นี่มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมลอง sign in ดูว่า sign in ได้เปล่า เรียบร้อยครับ นี่ฮะ ก็มาเรียบร้อยนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับผมลงได้ง่ายๆมากๆนะครับ ตัวก็คือมันจะมี Google Service ฝังมาแล้วก็ Google Play Store ฝังมาอยู่ใน Get App แค่เข้าไปอัปเดตแค่นั้นเองนะครับผมครับ ก็ ประมาณนี้ฮะ ก็กล้องถือว่าดีมากนะครับ จากที่ลอง test ใช้งานดูกล้องถือว่าดีมาก มากๆนะครับ แล้วก็CPU นี่หายแรงหายห่วงอยู่แล้วนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นแบตเตอรี่ 4,500 นะครับแบตแล้วก็ CPU เป็น Snap 865 ตัวท็อปสุดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เอามารีวิวให้ดูก็จะเป็นตัวแรม 8 นะครับผมกล้องก็ขนาดมีทั้งหมดข้างกล้องข้างหลังมีทั้งหมด 4 กล้องนะครับผมความจุ 256 นะครับผมแล้วก็หน้าจอ frame rate ตัวนี้อยู่ 90 เฮิรตซ์นะครับ ขนาดหน้าจออยู่ 6.67 นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมครับผมครับ